ประเทศเรามาลงพื้นที่สุโขทัยนะคะ ตอนช่วงเช้าเนี่ยค่ะก็ไปเปิดงานสัมมนานะคะเรื่องการส่งเสริมสหกรณ์เข้าสู่การค้าเสรีนะคะแล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยเรามาลงพื้นที่ เยี่ยมชมนะคะสหกรณ์แปรรูปกล้วยนะคะอำเภอหนองตูมนะคะที่ สุโขทัยนะคะตำบลหนองตูมอำเภอกงไกรลาศสุโขทัยค่ะเพื่อมาชมศักยภาพของการผลิตกล้วยแปรรูปนะคะของจังหวัดสุโขทัยซึ่งก็พบว่า มีศักยภาพมากนะคะเพราะว่ากลุ่มสหกรณ์ซึ่งเป็นเกษตรกรสตรีเนี่ยนะคะก็รวมกลุ่มกันนะคะประมาณ41 คนนะคะแล้วก็กล้วยที่ผลิตได้เนี่ยก็มีทั้งในประเทศนะคะแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะคะซึ่งทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเราต้องการให้เห็นความสำคัญของการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA นะคะ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีการทำ FTA นะคะอยู่ 13 ฉบับกับ 18 ประเทศนะคะซึ่งใน 18 ประเทศนั้นนะคะมี 16 ประเทศเนี่ยที่ไม่เก็บภาษีนะคะกับการส่งออกกล้วยแปรรูปของประเทศไทยไปก็จะมีในกลุ่มอาเซียนนะคะออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะ จีนฮ่องกงเปรูชิลีนะคะ ประเทศที่ยังเก็บภาษีอยู่นะคะก็จะมีเกาหลีนะคะแล้วก็อินเดียนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ที่เป็นประเทศผู้ตลาดส่งออกของกล้วยเราก็จะเป็นอย่างเช่นจีนก็ไม่ได้เก็บภาษีแล้วค่ะ
มีประเทศไหนสนใจสินค้าเราเป็นพิเศษไหม
ประเทศที่ส่งออกไปเป็นพิเศษก็ทราบว่ามีการส่งออกไปประเทศจีนนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการขายในประเทศด้วยนะคะแล้วก็มีการขายออนไลน์ค่ะ
และตรงนี้เนี่ย พี่น้องสหกรณ์หรือว่าชาวเกษตรจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมเนี่ย
ค่ะก็มองว่า เราคิดว่ากล้วยแปรรูปเนี่ยนะคะก็จะช่วยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะเพราะว่าสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าการขายกล้วยสดแต่ในอนาคตถ้าสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็หีบห่อบรรจุภัณฑ์สร้างตราตนเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะคะขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการที่เรามี FTA หรือว่าความตกลงการค้าเสรีกับตลาดต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะตลาดหลักๆนะคะอย่างเช่นจีนหรืออาเซียนเองที่อาจจะชอบบริโภคนะคะกล้วยแปรรูปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเกษตรกรของไทยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่อย่างจังหวัดสุโขทัยนะคะหรือกลุ่มภาคเหนือตอนล่างซึ่งมีการปลูกกล้วยเยอะค่ะ
อยากให้ท่านฝากถึง ชาวเกษตรกร
ค่ะ
ถึงช่วงวิกฤตตอนนี้นะครับ
ค่ะก็ จะเรียนว่านะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจอกับวิกฤตโควิดนะคะที่ทำให้ เมืองหลายๆประเทศเนี่ยต้องปิดเมืองนะคะการขนส่งอาจจะไม่สะดวกแต่ต้องเรียนว่าสินค้าเกษตรของไทยเนี่ยนะคะเป็นสินค้าที่หลายๆประเทศเนี่ยเห็นว่ามีศักยภาพแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมา 7 เดือนนะคะของปี 2563 ต้องบอกให้ดีใจว่า สินค้าเกษตรของเราเนี่ยนะคะส่งออกไปในประเทศในกลุ่ม FTA นะคะเราสามารถ ยอดส่งออกโตขึ้นนะคะถ้าเทียบกับสินค้าอื่นๆซึ่งยอดส่งออกหดเนี่ยแต่สินค้าเกษตรเนี่ยยอดส่งออกโตขึ้นในช่วง 7 เดือนเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 0.6 ก็ยังนับว่าโตขึ้นนะคะก็เป็นที่น่าภูมิใจค่ะ
เนี่ยขอถามประธานสหกรณ์นิดนึงครับว่า กำลังผลิตของเราที่นี่อยู่ประมาณ วันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
กำลังการผลิตต่อวันคือกำลังการผลิตนะ60 ตันต่อวันค่ะ
ที่เราผลิตจริงๆประมาณเท่าไหร่
ก็
มากกว่า
50ขึ้นนะคะผลิต บางห้องก็ต้องหยุด
ห้องแล้วก็ตก
คือทำน้อยบางห้องก็เต็มที่เกิน ทำโอบ้างคือ10 ชั่วโมงไม่อยู่แล้วค่ะถ้าความต้องการเยอะ
ทุกวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ในช่วงวิกฤตโควิดนี้ก็ยังไม่มีผลกระทบใดๆเลยใช่ไหมฮะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ก็ไม่ถึงกับหยุด
แล้วที่ผลิตออกมาในกี่เปอร์เซ็นต์ที่ส่งออกและกี่เปอร์เซ็นต์ที่ขายในประเทศ
ถ้าเป็นช่วงโควิดนะคะ
ก็ บาง
ถ้าเป็นช่วงโควิดนี้จะไม่ได้ส่งออกเยอะๆ แต่ว่าเราสามารถจะขายออนไลน์ได้เยอะขึ้นค่ะ ทำให้ตลาดออนไลน์กระจายมากขึ้นช่วงโควิดค่ะ
เราจะเปลี่ยน
ผมคุยกับสมาชิกบางท่านเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าในช่วงนี้ขึ้นมาเรามีปัญหาเยอะเลยในเรื่องจะพูดหยุดไม่มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ แต่ว่ามีเป็นของนำเข้าค่ะ
มี
นำเข้ามาจากไหนฮะ
ไม่พอ
มีเราก็ต้องไปหาที่อื่นนะคะนั่นคือนอกประเทศแล้วค่ะ
ไม่พอเราไม่พอ ผลผลิตไม่พอ
อ๋อไม่ใช่ว่าซื้อมาจากเวียดนามด้วยราคาแพงด้วยใช่ไหมฮะ
กล้วยเวียดค่ะ
แพงด้วย
ใช่
เหรอ
กล้วยเวียดกล้วยฮานอยเข้ามาถึงนี่ค่ะ
เอาไปฮานอยมาถึงนี่เลย
ถึงนี่เลยค่ะ
แล้วไปส่งกลับฮานอยอีก
ค่ะ
ครับในฐานะบทบาทของกรมเจรจาคิดว่าผลิตภัณฑ์อันเนี้ยมีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยจุดแข็งก็คือว่าเขาสามารถที่จะแปรรูปนะคะกล้วยเพื่อส่งออกแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรสชาติหรือว่าผลิตตามความต้องการของผู้สั่งซื้อนะคะ แต่ว่าได้มีการพูดคุยนะคะกับทางกลุ่มว่าถ้าต้องการที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ส่งในนามของตัวเองก็คือมีการสร้างแบรนด์ตัวเองเครื่องหมายการค้าตัวเองนะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยอาจจะต้องทำให้หีบห่อข้างนอกเนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะคะแล้วก็อาจจะมีการสร้างเรื่องราวนะคะสำหรับการขายกล้วยขึ้นมาแล้วก็อาจจะแบ่งเป็นบรรจุภัณฑ์เล็กๆหน่อยนะคะสำหรับ
สะดวก
ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนะคะก็แกะทีเดียวบรรจุภัณฑ์เล็กก็ทานได้มื้อหนึ่งเลยนะคะแล้วก็อาจจะ
สะดวก
ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม หรืออาจจะมีเรื่องราวนะคะ ก็มีการคุยกันว่าน่าจะช่วยสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็อย่างเรื่องการขายออนไลน์ก็มีความสำคัญ อาจจะต้องมาคุยกันว่าแพลตฟอร์มที่ไปขายออนไลน์เนี่ยแพลตฟอร์มไหนที่น่าสนใจค่ะ